นั่นอยู่แล้วสวยอยู่
ไหน ปลากินบ่
เออ
เฮ้ย
นี่
โอ้ตัวซ้ำเก่าบ่
เออเดียวกันเลย
โอ้โห
เอาหน่อยไหม
ไปเอาไหม พันเบ็ดสิไปเลย
ดูมันดึง
หลังจากมาเฮ็ดเบ็ดล่าไป2คันครับผม <laughs> ล่าไปเลยบ่อยู่ ไหนที่เป็นแนวนี้ โอ้โห สวัสดีครับผม มา ใส่เบ็ดครับพี่น้องครับ อยู่กับส่องวิถีคนพลัดถิ่นครับผมผมมอนวิถีคนพลัดถิ่นครับ
ฮัลโหล
นี่ครับ
เออ
วันนี้มีเบ็ด ขั้น ประมาณ30กันวะ นี่ครับปลาหมึกแห้ง ใส่เบ็ดโฟมเบ็ดโฟมนะสิ บ่ฮอดร้อยหรือประมาณ100กว่านี่
มีสองขวดบ่เห็นสองขวดบ่
นี่เป็น เหยื่อเขียดครับผมมื้อนี้
เดี๋ยวขวดเดียวบ่
ใส่เหยื่อเขียดครับผมมาแกะเบิ่งก่อน เหยื่อเขียดครับผมเห็นบ่
เห็นบ่
เป็นยังไง เหยื่อเขียดไปไต่ไว้แต่เพิ่งแล้ว 2-3 มื้อ ครับมาคือกันครับผมเก่า
ครับ
เดี๋ยว นี่ละไม้เฮากับไม้เคยหาอยู่หากินนะครับผม นี่ไม้ทุ่งนาทางไปศาลายาครับผม ติดถนนครับเป็นทุ่งนา เป็นนาบัว นาบัวนะ ปลาขึ้นอยู่ครับ น้ำกำลังขึ้นครับ เดี๋ยวมันติดตามกันเบิ่งครับผมมื้อนี้ที่ใส่แล้วจักสิได้ยามบ่หรือจังใดครับผมยังวางแผนกันอยู่ยังคิดกันอยู่ว่าเป็นตายามหรือจังใดครับ สิใส่เลาะเนี่ยข้างกำแพงข้างคันนา เลาะลงปูนเข้าไปโน่นน่ะเข้าไปในแล้วก็เกี่ยวออกมาครับผมแค่นี้ครับ เก่าครับ มา3คนครับเซียนหำครับ
ครับสวัสดีครับพอกันที่เก่าครับยามแรง
สวัสดีครับ
เซียนโซครับ อ่ะไปเลยบ่
โทรศัพท์ไปใช่ไหมเออไป
ไปเลย
จังโมงเหรอ
5 โมง
สี
5 โมงเหรอพอดีแล้วไป
เช็คกระเป๋าตัวนั้น
โอ้ หมดกัดหมดแดงกัด
ที่ใส่จะได้เด่น
ใช่นี่เนี่ย
น้ำร้ายซ้ำปีแล้วเลยเดี๋ยวนี้
เออซ้ำกัน
ปวด
รถมันใส่มันทางมันเขา
ใส่ดาว เนาะประเดิมล้างเลข
นั่งแรกน้องนั่งแรก นั่งแรกกับแหกมันหมดแล้วเนี่ยอยากจะเดี๋ยวจะโตแล้วพามัน
เหยื่อเขียดเบ็ดคันครับ กอปากครับ สูตรเสียนหำครับ โอ้ เป็นยังไง
เดี๋ยวน่ะ จมบอกโอ้เจียตายแล้วคืนนี้ ผมไม่พันขึ้นพันหัวมันน่ะ พันเอาเสือกพันที่หัวไป
เดี๋ยวมันก็ลอยกลับคืน
บ่
ก็หอดตาเลย มันเด็มันลอยได้
คือพันนี้
ใส่ไปป้ากันแล้วครับคุณ งอมตาย เหยื่อเขียดเพิ่นนะ ใบเลย ฮะ
ยังก่อน
เพิ่นว่าจั่งใด นะเขาใส่เหยื่อเขียดเขาใส่เบ็ดโฟมเขา นี่ครับเคี่ยวไว้ เคี่ยวไว้เคี่ยวไว้ ชึบ พุ่นเลยครับ ใส่ลอกไปพุ่นแล้วมั้ง เลาะแถวนี้แหละครับผม เกี่ยวมา เดี๋ยวมาถ่ายติดตามเบิ่งกันครับถ้าได้ยามก็อาจสิเห็นคลิปได้ยามครับ ถ้าบ่ได้ยามก็เจอกันมื้อเช้าครับผม ครับผมไปติดตามกันครับผมพยายามครับอาจารย์ ยามเบ็ดครับผมเป็นอยู่ท่ายามครับ ทุ่มหนึ่งนะครับผม ไปติดตามเบิ่งนำกันครับ ออกไปพุ่นแล้วครับ เฮ้ยกระสอบไปเลย ไป จังใด ถือกับว่า
ได้ยังนี่ เชิญคนนี้ ยึดขีด มันคนละ
ซื้ออยู่บ่นี่ เบ็ดเก่าเบ็ดโฟม ใช้ต้นนี้ได้ค่ะ บ่มีโอ้ยังบ่กินครับ ยังคือเก่า
ไปดู
ใช้เบ็ดเขียดกันนะ ยังคือเก่าอยู่มันสูงโพด
โอ้ลูกโอ้ตาย
บ่ตายมันก็ลอยขึ้นมันอยากตายก็ได้มันย่าน
หน่อยฮะ
ปลาติดบ่
เด็ดเนาะ
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
เฮ็ดบดดิ
คืน
มา
คืนบ่คืน
โอ้เหยื่อเขียดครับผม บ่น้อยกำลังสวยเลยนี่เห็นบ่
เฮ้ยถอดเด้อ
สวยสวย
เออ
สวย ให้ยิงโชว์ก่อนดู โอ้โห
มาแล้วพี่น้อง
ตัวแรกแขกมัน
โอ้ยมันจะบดแล้วตรงกับสอบ
คือจับ สวยเด้ ดินบาทหนึ่งก็ไปแล้ว ไปก่อนเด้อ บ่ทาแล้วถ้าท่านสิถือปน <laughs> อ้าวใส่เหยื่อไว้คือเก่า
ดอนตัวบ่ติด
สูงโพดบ่จ้ามจะบ่ติด
บ่
ตัวนี้หลอนเลย หลอนเลย ใช้เบ็ดโฟมเฮาก็บ่เห็นเหรอ เบ็ดโฟม บ่แม่นบ่นี่
ใส่บ่ได้
ใช่เดียว
ใส่แล้ว
พุ่นเด้ผม ยังเสือกยังย่านอยู่ปลาบ่ทันได้ออกมาซั่น ปลาบ่ทันเห็น
อยู่แล้วสวยอยู่
ไหน ปลากินบ่
เออ
เฮ้ย
นี่
โอ้ตัวซ้ำเก่าบ่
เออเดียวกันเลย
โอ้อยู่แล้วอยู่แล้ว เออนี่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  โอ้ใหญ่กว่าเก่าได้ล่ะ ขอว่าใหญ่กว่าเก่า ใหญ่กว่าเก่า
ฮะ
เฮ็ดเฮ็ด
ถอดกันบ่ โอ้ใหญ่กว่าเก่าเยอะ
นานเขาว่าแล้ว
เอ้า
ก็ตา
เกาะตาม
ก็ตา
นี่ก็
ซูซี
นี่ร้านสุดท้ายตัวนี้เออหอนนี่ละ
ก็ให้เจ้าใส่ไปเลาะพูน
มาเฮา
เจ้าเปิดไปย่างเขาใช่คือหมาเห่า
ย่างมันอยู่มา
บ่เป็นเจ้าเข้าไปข้างในนี่บ่
ย่างอยู่มาเห่า
บ่นะบ่ได้เข้าวะ
เจ็บไหม ไอ้ก็โตลูกพี่
ใช่ไปพูนโลด
ใครมันเบิดเลย
ให้มันต่อกันโลด
มันจะล้าง มันจะว่ามันบุ่มนี่ตามมันเต้
อ๋อใส่ไว้อีกคือเก่าเหยื่อเขียดมัน ตำๆนี้ว่าก็ได้ เอา โอ้ยฝนก็ตกครับพี่น้อง อยู่แล้วบ่ ไห ตายของน้อง
ไปดิ
เอ้ยเห็นบ่
โอ้ยพี่
ว่านะพุ่นว่ามาเบิ่งเวทโฟมดอก เห็นว่าตายครับผม ฝนก็ตกปาน
แล้ว
โหตัวใหญ่อยู่ด้วยเหรอ
บ่ต้องตัดให้กดเอา เขียด พอนะตัวบาทนี่
เอามาแล้วนะเขาจะเอา
บ่
เชื่อแล้วนะว่าหนูกัด
เนี่ยจะเก่าอ่ะ
เอาตัวเอาตัวไหมเอาตัวไหม
เอาไปนะ
โอ้ยมันเด็กกินอะไรน่ะเอาอะไรนะ
กินพวกเดียวกัน จะเป็นยัง อยู่ใช้เขียน
เสียใบแล้วไม่ใช่ใช่ไหม
จัดไปอีก เม็ดโฟมแต้มหนึ่งครับ ไปปลากินดิไส
น้ำด้วยนะโดดด้วย
ฮะ
น้ำโดดนั่นนะ
เอายามกลายไปแล้วไม่รู้กี่
มันกินไหม
ต้น กินไหมบ่ ใส่ เอาเบิ่งใส่เบิ่งดู
โอ้ตัวปลาหมึกที่ใส่เลยอ่ะ
ตัวเขาเอาปลาหมึกใส่มันร้อนนะบ่
มันพดถึง
แล้วเพิ่นเอาเขียดใส่เด้ระวังแก้วได้นะ เต็มที่ โอ้โห
แห้ง
คือโดดแห้งอยู่ว่ะ สวย แมนอีหลี ปลาฝนตกกำลังออกเนาะ มีแต่ตัวงามๆเลย โอ้โห โอ้โหเจ๋วเลย ตัวสำคัญไปเลย
ปลาใส่เดียวกันนะเนาะ
ใส่เดียวกันบ่
เออ
ใส่เดียวกันเนาะ ใส่เดียวกัน
ดี
เชียบ ใส่ไปไหม
กินกันเอง
คนมันเนาะ มันใส่เอง กินนี่ก็บ่ถูก เขาต้องแรงอยู่ ไปก่อน เบิดเบ็ดแล้วครับผม โอ้ยลมทำไม เบ็ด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  เอาเบิ่งดูปลาน่ะแตงโต จักโต ยังอ่ะ
ตัวมันตายเนี่ย
ของตัวผม
สองตัวเลย
ตายใช่ ตัวนี้หนูกัดตัวนี้
เออ
ถือเบ็ดจักโตสามโต
สามตัวสี่ตัว
ถือเบ็ดสี่โต
ถือเบ็ดเขียดสามตัว
อ๋อถือเบ็ดเขียด 3 4ตัว เบ็ดเขียด3ตัว โอ้ เอ้า ฝนกระตกครับพี่น้อง นี่แหละมันจะมีถึงเบ็ดโฟมตัวใหญ่มีเบ็ดเขียด
ตัวที่จอย
ตีจอยดิ ตีหนูกัดมันนี่
เดี๋ยวให้กัดดู
หนูกัดเดี๋ยวก็จะเอาโอเคครับสำหรับคืนนี้ครับเดี๋ยวทารุ่นกันมื้อเช้าครับผม สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผมตอน6 โมงครับ หลัง6:45 นครับมากู้เบ็ดครับพี่น้องครับ กู้เบ็ดครับผมนี่แหละไม้เฮา เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ้งครับมื้อนี้ ฮะ มาลุ้นกันเบิ้งครับพี่น้องครับ ตอนเช้าเป็นแน่ใด เหลือ2คนครับมากับเซียนโส2คน เหลือ2คนเอาทุงออกมา เซียนหำเป็นไผ่มาซ่าน เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ้งครับ โอ้ บ่เห็น
เฮ็ด
เช็ดคือตายกองดอง ลืมเห็นเมื่อกี้ตายเลยเบ็ดขั้นเดี๋ยว เนาะตัวแรก ถือเบ็ดขั้นก็ตาย
มันแล้วมันแล้ว
ตาย <laughs> โอ้คือพายเจาะจะคล้องแท้เลย ปองที่ข้ออะไรด้วย จัดไปเต็มหนึ่งเบ็ดขั้น ตายฟอลอ นี่ร้อน รุดแล้วนี่ป้า เกี่ยวแบบนี้เลย รุดนี่เสือกกระจองกระแจงอยู่ มันสูงโพดมาจาก ปากสีกไปแล้ว คือตัวน้อยเลย พันเบ็ดสิไปเลย
โอ้มันดึงเจ็บออกที่เขาโดนไปเนาะ
โอ้มาหน่อยไปได้เลย
นี่ เตรียมสูงแล้ว
หลังจากมาเฮ็ดเบ็ดล่าไป2คันครับผม <laughs> ล่าไปเลยบ่อยู่ โคตรได้บ่
ได้แล้ว
โอ้ ตอนนั้นคือสูงแท้ เบ็ดล่านี่มันที่ตัวใหญ่แท้
ลูก
ลุดมานี่ลุดอีหลี มันสูงโพดบ่จักว่ะ เนี่ย
มันลอยเนาะ
เพิ่นใส่สูงโพดแล้วมันก็ดิ้นไปดิ้นมามันก็ รุดแล้ว หัวมันวิดน้ำเนาะ คือว่าใส่อยู่วางนั่น ปรากฏว่า
ได้ยัง
ดิ
ดินตะปะเลย
คือว่าหรือว่าเนี่ยใส่หม่องนี่บ่ ปลามันออกมานอกพี่
เอาอีก
ไส คือเป็นแนวนี้ โอ้โห สำนี่แล้วมาเห็ดเบ็ดล่าเนาะ เอามาเลยปอด โอ้ยแต่เฮามาใส่ไม้นี่ บ่ได้บ่ได้ เราใส่สูง หัววิดน้ำนี่มันก็รุดเบิดเลยเนาะ
คืนเลยเนาะ
เออก็คือ ตัดเลยบ่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้โห
มาแล้วพี่น้อง
จำพวกเบ็ดหักเบ็ดล่าไปเนาะ มีแต่ระดับนี้เนี่ย เอาแน่ๆเลยเว้ยตัดมือไปเลย สริป นึกว่าเหยื่อปลาหมึกเข้าสิบริการ ใส่อยู่ในผมบ่กินเนาะ มันอยู่นอกพี่โอ้ยบ่ได้ดอกขนาดนี้ต้องมาผูกให้ปลายผักบุ้งอยู่นอกพี่ คือหากผักบุ้งคือผู้นอกจังซี่ ฮะ แม่นบ่ จังหวะ ปลากินบ่ เบิ่งแล้ว
นั่ง
เออ ปลาดึงเข้าพูด ใช่เลย มีปลาบ่ ตื่นเบิด โอ้ตัวใหญ่อีหลี เอ้ยสิรุดเลย บัวเฮ็ดแก้มมัน บาดเบิด
เอาซะ
เดี๋ยวนะ
ปล่อยรถป่า
โอ้ล้างสุดท้ายบัดนี้
เป็นสี่โต
โอ้ เบ็ดตั้งบักลายให้ ปลาซีตัว เบ็ด30เหลือ27เหลือ27เบ็ดล่า2หลัง เบ็ดโฟมได้2ตัวเบ็ดขั้นได้2ตัวเนาะ
สี่
มัน4ตัว แก็บ เอา
ก็เลยเผาอยู่
ใช่ปลาหัน เบิ่งเลย เฮ้ย นี่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่กินเบ็ดโฟม ตัวนี้ตายเน่านะมันจัง ตัวนี้ โอ้โหประมาณเลย มันรุดไปน้ำนี้ ครับสำหรับเช้านี้ก็เลย เมื่อคืนเรียกตัว4
สี่
<laughs> เสมอ